ความมีพลังที่แท้อยู่ที่ไหน ดูในทางหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าจะเห็นว่าพระพุทธเจ้าจะตรัสว่าไอ้ตัวพลัง ความแข็งแรงที่แท้เนี่ยมันอยู่ที่ความเป็นอิสระ ความไม่ถูกกีดกั้นจำกัดไม่ถูกกักขังไม่ถูกจองจำมัด เป็นต้น ใครจะมีพลังแข็งแรงเท่าไหร่ก็ตาม ถ้าหากว่า ตกหลุมตกบ่อ จมปลักไปแล้วหรือว่าถูกมัดซะแน่น หรือถูกขังไว้เนี่ยกำลังมีเท่าไหร่ไม่มีประโยชน์ แต่ว่าคนที่ ไม่ถูกมัดถูกจองจำอะไรเป็นต้นเนี่ยตัว เป็นอิสระเนี่ยจะเคลื่อนไหวยังไงก็ได้ก็มีกำลังเท่าไหร่ก็ใช้ได้เต็มที่เพราะฉะนั้นตัวพลังที่แท้นี่จะมีความหมายตรงที่มีความเป็นอิสระเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจะทรงเน้นว่าไอ้ตัวพลังเนี่ยอยู่ที่ความเป็นอิสระ ก็ดูแต่ไม่ต้องนึกอะไรอื่นอย่างช้างเนี่ยตัวโตเหลือเกิน ไปลงคลองเข้า จมโคลนนะ ตกหลุมหรือว่า ติดลม ก็ มีกำลังตัวโตเท่าไหร่ก็ทำอะไรไม่ได้เลยหมดความหมายไปเลยเพราะฉะนั้น เรื่องกำลังนี่ต้องมีความเป็นอิสระนะเพราะช้างถ้าเขาไม่ติดลม ไม่ตกอะไรซะไม่ติดโคลน เขาก็มีกำลังเท่าไหร่ก็ใช้ได้ก็จะทำอะไรเคลื่อนไหวได้เต็มที่จะลากซุงหรืออะไรก็แล้วแต่ อันนี้ก็จึงเป็นเรื่องสำคัญคนเราก็เหมือนกันเนี่ยจะต้องมีอันหนึ่งก็คือการที่จะมีพลังที่แท้ ต้องมีความเป็นอิสระ ความเป็นอิสระไม่ถูกครอบงำไม่ถูกจำกัดกีดกั้น อย่างคนที่ทำงาน เพื่อส่วนรวมอย่างเงี้ย ถ้าหากว่าใจ ไป ยึดติดไปตกอะไรถูกจองจำถูกครอบงำซะแล้วเนี่ยก็จะทำอะไรได้ไม่เต็มที่ยกตัวอย่างง่ายๆ อย่างไปห่วงผลประโยชน์เท่านั้นแหละใจติดแล้ว พอใจห่วงผลประโยชน์ของตัว ห่วงสถานะของตัวตอนนี้ทำอะไรไม่ได้เต็มที่แล้วติดขัดไปหมด นั้นความห่วงความกังวลอะไรเหล่านี้ ความหวงแหนความยึดติดในสิ่งต่างๆในโลกธรรม ลาภยศเป็นต้นเลยตัวเหล่านี้เป็นตัวที่ทำให้เราเนี่ยหมดความเป็นอิสระพอหมดความเป็นอิสระแล้วก็หมดแรงที่จะทำ กิจการงานไปตามความมุ่งหมาย ก็จะทำให้การงานกิจการนั้นไม่ได้ผลดีเท่าที่ควรไม่เจริญก้าวหน้าเพราะฉะนั้นจะต้องสร้างพลังตัวที่แท้นี้ก็คือความเป็นอิสระ โดยแท้แก่นของมันก็คือการที่เรามีจิตใจที่ไม่ถูกกิเลสครอบงำนั่นเองไม่ให้ความโลภความโกรธความหลงเข้ามาครอบงำได้ จิตใจของเราก็มีจุดมุ่งหมายที่ดีงาม ตอนนี้แหละถ้าเรามีจิตใจมุ่งต่อความดีงามอย่างพระสงฆ์เนี่ย พระสงฆ์ก็ จิตใจไม่ติดอยู่กับเรื่องตัวตน แล้วก็ทำตามคำสอนของพระพุทธเจ้าบอกว่าปฏิบัติเพื่อประโยชน์สุขแก่ชาวโลก เพื่อพหูชน ทีนี้ไม่มีความติดข้องในอะไรต่างๆตอนนี้ทำอะไรก็ทำได้เต็มที่เลยมีกำลัง อุทิศตัวให้แก่ศาสนกิจงานพระศาสนาญาติโยมก็เช่นเดียวกันแหละก็เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือต้องพยายามทำตัวให้โล่งให้โปร่งให้เป็นอิสระ
บาหุงสหัสวะพีนิ มิตาสายุดัตตัง